Got music. Got me music. ชื่อเด็กหญิงพิชาออนปริญญาวิวักุลอายุ12ปีชื่อเล่นชื่อน้องข้อหอมน้ำหนัก30กิโลกร,รมัมส่วนสูง148เซนติเมตรมาจากจังหวัดนครปฐมค่ะความสามารถพิเศษเล่นกีตาร์ลำไทยร้องเพลงเต้นค่ะความใฝ่ฝันของหนูคืออยากเป็นนางรำค่ะเพราะว่าหนูอยากใช้ความสามารถของหนูไปเผยแพร่พัฒนธรรมไทยให้แก่คนทั่วโลกค่ะ